ในเวลาแค่ไม่กี่วันนะคะ เราเห็นข่าวเครนก่อสร้างถล่มซ้ำๆกันถึง สอง ครั้งใหญ่ ๆ เลย ทั้งที่สีคิ้วโคราชที่ล้มทับขบวนรถไฟ แล้วก็มาล่าสุดบนถนนพระราม 2 มีทั้งคนเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บ พอเห็นข่าวแบบนี้ติดๆกันคนก็เริ่มถามกันแล้วใช่ไหมคะว่า เฮ้ยทำไมมันเกิดเรื่องซ้ำซอกซากแบบนี้อีกแล้ว ตกลงใครต้องรับผิดชอบกันแน่ แล้วก็เมื่อไหร่จะมีมาตรการจริงจังมาหยุดเรื่องพวกนี้ได้สักที
ครับ วันนี้เรามาขยี้เรื่องนี้กันให้ลึกไปอีกขั้นดีกว่าครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่เรามีอยู่ในมือ เราจะมาดูกันว่า เบื้องหลังจริง ๆ มันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง ตั้งแต่ท่าทีของรัฐบาลที่ดูแข็งกร้าวมาก แต่กลับไปเจอตอทางกฎหมาย ไปจนถึงปัญหาที่ฝังรากลึกอยู่ในวงการรับเหมาบ้านเรา แล้วก็สาเหตุจริง ๆ ในเชิงวิศวกรรมที่ทำให้โศกนาฏกรรมครั้งล่าสุด มันเกิดขึ้นครับ
อาคมบอกเลิกสัญญากับอิตาเลียนไทยหรือ ไอ ที ดี ทันทีใน สอง โครงการที่เกิดเหตุ ทั้งรถไฟความเร็วสูงที่สีคิ้ว แล้วก็มอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบสอง บนพระราม 2 แถมยังสั่งให้ขึ้นบัญชีดำหรือ Blacklist ไปด้วยเลย ท่าทีแบบนี้ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆ นะคะ
เป็นท่าทีที่
แรงแล้วเร็วมากครับ
สะท้อนความไม่พอใจอย่างรุนแรงเลย แต่พอลงในรายละเอียดทางปฏิบัติแล้วเนี่ยเอ่อมันซับซ้อนกว่าการสั่งคำเดียวแล้วจบเยอะเลยครับ มีการยกมุมมองของคุณสุปนัทมีนชัยนันท์ขึ้นมาวิเคราะห์ ซึ่งท่านก็ชี้ประเด็นทางกฎหมายไว้น่าคิดมาก ว่าตามพระบรบจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย การจะยกเลิกสัญญาโดยใช้เหตุผลแค่ว่าเกิดอุบัติเหตุ มันอาจจะอืมทำได้ไม่ตรงๆ แล้วก็มีความเสี่ยงสูงมากที่รัฐจะถูกบริษัทฟ้องกลับเอาได้ครับ
แต่เดี๋ยวนะคะ การยกเลิกสัญญาทันทีแบบนี้มันเหมือนดาบสองคมหรือเปล่า ในแง่หนึ่งคือการแสดงความเด็ดขาดที่สังคมอยากเห็น แต่ในอีกแง่หนึ่งดิฉันเคยได้ยินว่ามันอาจจะกลายเป็นผลดีกับผู้รับเหมาไปเลยด้วยซ้ำ
ถูกต้องครับ เพราะทำให้เขาหลุดจากภาระค่าปรับเรื่องงานล่าช้าไปเลย
เป็นประเด็นที่คมมากค่ะ และนั่นคือสิ่งที่นักกฎหมายหลายคนกังวลเลย เพราะค่าปรับตรงนี้ไม่ใช่เงินน้อยๆนะคะ โครงการขนาดใหญ่นี่ค่าปรับอาจจะสูงเป็นหลักร้อยล้านบาทเลย
โห ร้อยล้านเลยเหรอคะ
ครับ การบอกเลิกสัญญาก่อนที่โครงการจะเสร็จเนี่ย เท่ากับว่ารัฐอาจจะยอมทิ้งเงินก้อนนี้ไปฟรีๆเลย ซึ่งมันก็สอดคล้องกับความเคลื่อนไหวล่าสุด ที่มีรายงานว่าฝั่ง ไอ ที ดี เองก็กำลังดูช่องทาง ที่จะไปยื่นเรื่องต่อศาลปกครองเพื่อขอคุ้มครองชั่วคราวเหมือนกัน มันยืนยันเลยครับว่าเรื่องนี้ยังต้องสู้กันอีกยาวในทางกฎหมาย
แล้วผลกระทบมันไม่ได้จบแค่สองสัญญาที่เกิดเรื่องด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับ ไม่ได้จบแค่นั้น
เพราะมีคำสั่งให้ ไอ ที ดี ต้องหยุดงานก่อสร้างที่เป็นโครงสร้างลอยฟ้าทั้งหมด
ถูกครับ
สิบสี่ โครงการเป็นเวลา สิบห้า วัน เพื่อตรวจสอบความปลอดภัย ซึ่งนั่นก็ลามไปถึงโครงการใหญ่อย่างรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้กับทางด่วนพระราม สาม ด้วย เท่ากับว่ากระทบเป็นวงกว้างเลย มีข่าวใหญ่เรื่องขอเลื่อนการชำระหนี้หุ้นกู้มูลค่ากว่า หมื่นสี่พัน ล้านบาทไป การถูกสั่งหยุดงานแล้วก็อาจถูกยกเลิกสัญญาเนี่ยจึงเป็นการซ้ำเติมปัญหาให้หนักเข้าไปอีก และแน่นอนว่าตอนนี้สถาบันการเงินที่เป็นเจ้าหนี้คงกำลังจับตาสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดที่สุดเลยครับ
พอพูดถึงเรื่อง blacklist แล้วมันก็น่าแปลกใจนะคะ ทั้งที่เกิดเหตุรุนแรงมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง แต่เรากลับไม่เคยได้ยินว่ามีผู้รับเหมารายใหญ่ถูกขึ้นบัญชีดำจากเคสอุบัติเหตุเลย มันเกิดอะไรขึ้นในระบบกันแน่คะ
นี่คือช่องโหว่เชิงระบบที่น่าสนใจมากครับ ข้อมูลจากอธิบดีกรมบัญชีกลางชี้ให้เห็นภาพชัดเลย คือกรมบัญชีกลางเนี่ยไม่มีอำนาจสั่ง blacklist เองโดยตรงนะครับ แต่ต้องรอให้หน่วยงานคู่สัญญา เช่น การรถไฟ หรือกรมทางหลวงเป็นคนเสนอเรื่องขึ้นมา แต่ที่ผ่านมาปรากฏว่าไม่เคยมีหน่วยงานไหนเสนอเรื่อง blacklist ผู้รับเหมาในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุรุนแรงเลย แม้แต่ครั้งเดียว
อะไรนะคะ ไม่เคยเลยเหรอคะ
ไม่เคยเลยครับ
เฮ้ย
ส่วนใหญ่ที่เสนอมาจะเป็นแค่กรณีทิ้งงานหรือไม่ยอมมาเซ็นสัญญาเท่านั้น ทั้งที่จริง ๆ แล้วในพรบจัดซื้อจัดจ้างมาตรา หนึ่งร้อยเก้า มันก็เปิดช่องเอาไว้แล้วว่าสามารถทำได้ ถ้าในสัญญาระบุเงื่อนไขเรื่องความปลอดภัยเอาไว้ แต่มันก็ไม่เคยถูกนำมาใช้ในเคสแบบนี้เลย มันสะท้อนการเอ่ออาจจะเรียกว่าการเกรงใจ หรือความสัมพันธ์บางอย่างในระบบ ที่ทำให้ไม่มีใครกล้าเป็นคนเริ่มต้นกระบวนการนี้อย่างจริงจัง
ฟังดูน่าผิดหวังมากเลยนะคะ เหมือนกฎหมายมีแต่ไม่มีคนใช้ แล้วแบบนี้จะแก้ปัญหายังไงล่ะคะ เห็นว่ากำลังจะมีเครื่องมือใหม่ที่เรียกว่าสมุดพกผู้รับเหมาเข้ามา
ใช่ครับ สมุดพกผู้รับเหมาเป็นกฎกระทรวงใหม่ที่เพิ่งประกาศใช้เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมานี้เองครับ หลักการของมันก็ตรงตามชื่อเลย ก็คือสร้างระบบตัดคะแนนความประพฤติของผู้รับเหมา ถ้าทำผิดพลาดโดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยที่เกิดจากความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ก็จะถูกตัดคะแนน ซึ่งคะแนนที่ลดลงจะส่งผลต่อการลดระดับชั้น หรือที่เรียกว่าลดเกรด และถ้าคะแนนหมดก็อาจถึงขั้นเพิกถอนทะเบียน คือห้ามรับงานรัฐไปเลย
ฟังดูดีในทางทฤษฎีนะคะ แต่ในทางปฏิบัติล่ะคะ มันจะใช้ได้จริงแค่ไหน ที่ผ่านมาเราก็มีกฎหมายมีมาตรฐานเยอะแยะ แต่ก็ยังเกิดเหตุซ้ำๆ ปัญหาคือการบังคับใช้หรือเปล่าคะ ไม่ใช่การออกกฎใหม่
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากครับ และเป็นความกังวลของหลาย ๆ คนเหมือนกัน แต่สิ่งที่ทำให้สมุดพกนี้อาจจะแตกต่างออกไปคือ มันให้อำนาจกับภาครัฐโดยตรงมากขึ้น จุดสำคัญคือ แม้ว่าระบบตัดคะแนนจะมีผลกับสัญญาใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเป็นหลักนะครับ แต่สำหรับสัญญาที่กำลังทำอยู่ณตอนนี้ ถ้าเกิดเหตุร้ายแรงขึ้น หลังจากกฎนี้บังคับใช้ ก็สามารถใช้เกณฑ์ใหม่นี้ในการพิจารณาเพิกถอนทะเบียนได้ทันที มันจึงเป็นเครื่องมือที่แรงขึ้น และอาจจะทำให้ผู้รับเหมาต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นกว่าเดิมครับ
เรื่องสมุดพกผู้รับเหมาก็ดูเป็นความหวังนะคะ แต่ก็อดคิดไม่ได้ว่ามันเป็นการแก้ที่ปลายเหตุหรือเปล่า เพราะเอาเข้าจริงแล้ว อุบัติเหตุครั้งนี้ มันไม่ได้เกิดจากนโยบาย แต่เกิดจากน็อตที่ไม่ครบ หรือการวางขาเครนผิดที่ อะไรคือสาเหตุทางเทคนิคจริง ๆ ที่ทางสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทย หรือวสทเขาค้นพบเหรอคะ
จากการลงพื้นที่ของวสท นะครับ ข้อสรุปเบื้องต้นค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นความประมาททางวิศวกรรมอย่างร้ายแรงเลยครับ มาจาก สอง ปัจจัยหลักๆ ประกอบกัน หนึ่ง คือการวางขา support ของเครนผิดตำแหน่งครับ คือแทนที่จะวางบนจุดที่ออกแบบมาให้แข็งแรงเพื่อรับน้ำหนักโดยเฉพาะ กลับไปวางบนส่วนที่บางที่สุดของแผ่นคอนกรีต เลยทำให้เกิดการพังแบบเฉือนทะลุหรือ shear punch through
เฉือนทะลุ
ครับ ซึ่งมันจะพังแบบฉับพลันทันทีไม่มีสัญญาณเตือนเลย
แค่วางผิดที่ไปนิดเดียวก็พังลงมาได้เลยเหรอคะ
ครับ แล้วมันมีปัจจัยที่ สอง มาซ้ำเติมอีก คือทีมตรวจสอบพบว่าปลอกล็อกหรือ collar ของระบบไฮดรอลิกที่ใช้ค้ำยันโครงสร้าง มันอยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์ครับ คือมันไม่ได้โอบรัดและล็อกครบรอบ สามร้อยหกสิบ องศาตามมาตรฐาน แถมไม่มีน็อตยึดด้วยซ้ำ พอสองความผิดพลาดนี้มารวมกันมันก็เกินกว่าที่โครงสร้างจะรับไหว และนำไปสู่โศกนาฏกรรมในที่สุด
พอฟังแบบนี้แล้วมันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุสุดวิสัยเลยนะคะ แต่มันคือความหละหลวมในระดับปฏิบัติการที่น่ากลัวมาก ซึ่งมันก็พาเราไปสู่คำถามที่ใหญ่กว่านั้น ว่าทำไมความหละหลวมแบบนี้ถึงเกิดขึ้นได้ เนี่ยแหละค่ะ คือปัญหาเชิงโครงสร้างที่ทางวสทเขาชี้ไว้ หก ข้อ ซึ่งพอฟังแล้วจะเห็นภาพรวมของวิกฤตนี้ชัดขึ้นมาก
ถูกต้องครับ ทางศาสตราจารย์ ดรอมรพิมานมาศนายกวสท ได้สรุป หก รากเหง้าของปัญหาเอาไว้ ซึ่งมันเกี่ยวโยงกันเป็นลูกโซ่เลยครับ ข้อแรกคือการจ้างช่วงหรือ subcontract คือบริษัทใหญ่ที่ประมูลงานได้ ไม่ได้ลงมือทำเองทั้งหมด แต่ซอยงานไปจ้างผู้รับมือรายย่อยๆ ที่อาจจะขาดทั้งประสบการณ์และมาตรฐานมาทำแทน และข้อที่ สอง ที่มาคู่กันเลยคือ ปัญหานอมินีทุนต่างชาติ ที่มีกลุ่มทุนต่างชาติใช้บริษัทไทยบังหน้า เข้ามาประมูลงานด้วยการตัดราคาให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้ได้งานไปก่อน
โอ้พอฟังสองข้อนี้รวมกันมันคือสูตรสำเร็จของหายนะเลยนะคะ คือบริษัทใหญ่ได้งานไป แต่คนที่ทำงานจริงเป็นใครก็ไม่รู้ แถมยังต้องรีดต้นทุนให้ต่ำที่สุด เพราะตอนประมูลก็ไปกดราคามาซะถูก คุณภาพกับความปลอดภัยก็คงเป็นอย่างแรก ๆ ที่โดนตัดทิ้งไป
ใช่เลยครับ และมันก็นำไปสู่ข้อที่ สาม คือเครื่องจักรไม่ได้มาตรฐาน พอต้องลดต้นทุนก็เลยมีการนำเข้าเครน launcher มือสองสภาพเก่าราคาถูกจากต่างประเทศ เข้ามาดัดแปลงใช้งานกันอย่างแพร่หลายโดยที่ไม่มีระบบการควบคุม หรือขึ้นทะเบียนที่รัดกุมเลยว่าเครื่องจักรพวกนี้ยังปลอดภัยอยู่หรือไม่
สมเหตุสมผลเลยค่ะ พอต้องลดต้นทุนก็ไปหาของถูกมาใช้ แล้วก็มาเสี่ยงกันหน้างานแทน แล้วอีก สาม ข้อที่เหลือล่ะคะ
ข้อ สี่ คือขาดการสอบสวนที่เป็นอิสระ เวลาเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้นมาเนี่ยมักจะให้หน่วยงานเจ้าของโครงการ เป็นคนตั้งกรรมการสอบสวนกันเอง ซึ่งมันก็เกิดคำถามเรื่องความโปร่งใสและความเป็นกลางได้ ข้อ ห้า คือการลงโทษที่ไม่จริงจัง ที่ผ่านมาผู้กระทำผิดไม่เคยถูกลงโทษอย่างเด็ดขาด พอที่จะทำให้เกิดความเกรงกลัว และข้อสุดท้ายคือมาตรฐานที่ต้องทบทวน ทางวสทเสนอว่า ควรจะต้องหยุดโครงการที่ใช้เครนประเภทนี้ชั่วคราวทั้งหมด เพื่อมาทบทวนมาตรฐานความปลอดภัยกันใหม่ทั้งระบบเลยครับ
โอ้โห มันครบวงจรเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นน้ำที่ประมูลตัดราคาด้วยนอมินี มากลางน้ำที่ลดคุณภาพด้วยการจ้างช่วงและใช้เครื่องจักรเก่า พอเกิดเรื่องที่ปลายน้ำ การตรวจสอบก็อาจจะไม่โปร่งใส การลงโทษก็เบาหวิว สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แล้วก็วนกลับไปเริ่มใหม่ที่จุดเดิม เป็นวงจรอุบาทที่ราคาที่ต้องจ่ายคือชีวิตคนจริง ๆ และพอเราพูดถึงราคาที่ต้องจ่าย ข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์น่าตกใจมากค่ะ แค่ถนนพระรามสองเส้นเดียวที่ได้ฉายาว่าถนนเจ็ดชั่วโคตรเนี่ย ในช่วงปี สองห้าหกหนึ่ง ถึงมีนา สองห้าหกแปด มีอุบัติเหตุจากการก่อสร้างรวมกันกว่า สองพันห้าร้อย ครั้ง มีผู้เสียชีวิตสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน นี่แค่ถนนเส้นเดียวนะคะ
เป็นตัวเลขที่น่าสลดใจมากครับ และมันตอกย้ำว่านี่ไม่ใช่เรื่องของอุบัติเหตุที่นานๆเกิดขึ้นที แต่มันคือสภาวะความเสี่ยงที่อยู่กับเรามาตลอด
สรุปภาพรวมทั้งหมดวันนี้ ภาพที่เห็นมันชัดมากเลยค่ะ ว่าคำสั่งที่ดูเด็ดขาดของรัฐบาล อาจจะเป็นแค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ซึ่งก็ยังต้องไปเจอกับความท้าทายทางกฎหมายอีก ขณะที่เครื่องมือใหม่อย่างสมุดพกผู้รับเหมา ก็เป็นความหวัง แต่ก็ยังต้องพิสูจน์ตัวเองในเรื่องการบังคับใช้ แต่หัวใจของปัญหาจริง ๆ มันฝังรากลึกอยู่ในโครงสร้างของอุตสาหกรรมรับเหมาก่อสร้างบ้านเราเลย
ใช่ครับ ความท้าทายใหญ่หลวงตอนนี้ คือการสร้างสมดุลระหว่างความต้องการของสังคม ที่อยากเห็นการลงโทษที่รวดเร็วและเด็ดขาด กับกระบวนการทางกฎหมายที่ต้องรัดกุมและเป็นธรรม แต่ทางออกที่ยั่งยืนจริง ๆ ไม่ใช่แค่การออกมาสั่งการเป็นครั้งๆเมื่อเกิดเหตุ แต่คือการต้องลงมือผ่าตัดปัญหาเชิงโครงสร้างทั้ง หก ข้อที่เราคุยกันไปอย่างจริงจัง ซึ่งแน่นอนว่าต้องอาศัยทั้งเวลาความต่อเนื่อง และที่สำคัญที่สุด คือความจริงใจทางการเมืองที่ต้องมีมากกว่านี้ครับ
สุดท้ายนี้มีประเด็นหนึ่งที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ได้ขบคิดกันต่อนะคะ มาตรการใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างสมุดพกผู้รับจ้างนั้น ที่จะใช้ตัดคะแนนความประพฤติของผู้รับจ้างนั้น เป็นแนวทางที่น่าสนใจ แต่เมื่อพิจารณาถึงปัญหาที่ฝังรากลึกอย่างการจ้างช่วงและนอมินีที่เราเพิ่งคุยกันไป คำถามสำคัญที่เกิดขึ้นก็คือ เราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าเรากำลังให้คะแนนคนที่ทำงานจริง ระบบการตรวจสอบและให้คะแนนจะเจาะลึกไปถึงผู้ปฏิบัติงานปลายทางได้หรือไม่ หรือสุดท้ายแล้วเราก็ทำได้เพียงแค่ให้คะแนนบริษัทที่เป็นเพียงเปลือกนอกที่ถือสัญญาอยู่เท่านั้น